สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOG สุดแล้วนะครับ พร้อมกับเกม SpeedDriftersVOGsu นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาในของรถ Swift Meteor นั่นเอง เนื่องจากว่ารถ Swift Meteor เนี่ยมันสามารถทำการ Awake ได้ก็คือ Racing Awake นะครับทำให้ในของตัวรถมันแรงขึ้นนะครับ และมีหลายๆคนเขาถามมาว่าถ้าเราทำให้มันแรงขึ้นแล้วความแรงมันจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ ส่วนความแรงเก่าๆนะ ผม ยังไม่ได้ทำไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่แล้วลืมนะครับในของทางด้านความเร็วสำหรับใครที่รู้นะครับว่าความเร็วเก่าในของตัวรถ Swift Meteor เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือใครจะไปดูคลิปเก่าๆก็ไปหาดูได้นะ ผมรีวิวเอาไว้ อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ test ในของรถ Swift Meteor ที่เราทำการอัปเวทเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำให้ในของตัวรถ เพิ่มความแรงขึ้นแล้วนะครับ มันจะเพิ่มอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มันก็จะเพิ่มในของความเร็วสูงสุดพื้นฐานมาเป็น 1.1 นะครับ และความเร็วในโตบวกเป็น 1 นะครับ Beat Power 6 บวกมาตั้ง 6 เลยนะ ในโต Power บวกเป็น 7 นะครับ Midi Boost Power บวกเป็น 3 สะสม M Tank นะครับ บวกมาเป็น 3 นะครับ ระยะเวลาในโตนะครับ 0.01 แล้วก็ระยะ Midi Boost บวกเป็น 0.02 ก็มันเพิ่มมาประมาณนี้นะครับ ส่วนการอัพใช้เยอะไหมก็ใช้อยู่ประมาณ 60 หรือว่า 70 นี่แหละจำไม่ค่อยได้แล้วผมอัพไปสักระยะหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปทำการ test ในกัน ว่าตัวรถเนี่ยมันจะเพิ่มความแรงอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ เนื่องจากว่าในของตัวรถ Swift Meteor นี้ เรากดในตัวเพียวๆมันก็เป็น CWW ให้แล้วนะฮะ การวิ่งความเร็วแบบปกตินะไม่ใส่ในโตนะครับอยู่ที่ 202.6 นะครับ แต่ถ้าทำการใส่ในโตหรือว่า CWW นั่นแหละ อยู่ที่ 312.2 นั่นเองนะครับ ก็คือเราแค่ทำการกดในโตเพียวๆนะครับ มันก็ CWW ให้เราแล้วนะ ความแรงมันก็สูงสุดแล้วนะครับ อยู่ที่ 312.2 นะครับ หรือจะทำเทคนิคอะไรก็ได้นะครับ ความเร็วมันก็จะตายตัวอยู่ที่ 312.2 นะครับ ถือว่าเพิ่มมาเยอะมากนะ ความเร็วเก่าๆ อันนี้ผมไม่ทราบว่าอยู่วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะ เท่าที่ดูมาแล้วความเร็วเก่าน่าจะอยู่ประมาณ อยู่ที่เท่าไหร่ 309 หรือว่า 310 นี่แหละ ผมจำไม่ได้นะสำหรับใครที่รู้ว่าความเร็วเก่าๆเนี่ยของ Swift Meteor เนี่ย วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันได้ อันนี้เป็นความเร็วที่เราทำการอัปเวทให้รถมันแรงขึ้นนะครับก็วิ่งอยู่ที่ 12.2 นั่นเองถือว่าแรงขึ้นมาเป็นเท่าตัวกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเอาเป็นลงแรงกันเลยดีกว่า ผมอยู่แรง Nova V นะ ก็จะขึ้น Nova IV แล้ว เดี๋ยวไปปั่นสักระยะหนึ่งสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะขึ้นของ Nova IV แล้วนะ ก็ไปปั่นกันเลยนะครับนาม City 11 Reverse แล้วเราก็เจอคนตึงอยู่นะครับ นี่ในแรงนะ แต่ก็ดูแล้วจากสภาพนะก็ไม่น่าจะเจอตึงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูคร่าวๆแล้วก็คงจะไม่มีโปรหรอกเนาะ <laughs> มา ไม่น่าจะมีนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมาดู รถอ่ะมันเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วนะ มันเก็บในโตง่ายขึ้น การเลี้ยวกันดิสถือว่าเข้ามือมากเลย หลังจากที่เราทำการเอาเวสหรือว่าทำให้รถมันแรงขึ้นแล้วอ่ะนะ นี่อุ้ยเอาเรื่องว่ะ อุ้ย SISO คันนี้ไม่ธรรมดา กาจะมาแบบสบายๆซะหน่อยนะ SISO คันนี้ แหม ตึงเอาการเว้ย โอ้ SISO มัน ตึงเอาเรื่อง <laughs> เล่นโคตรมัว เอาโห โอ้โห <laughs> เอาว่ะ เฮ้ย นี่แม่งโหดเว้ย เอ้ย มันไม่มีพลาดให้เรามากเลยนะทุกคน ชน โอ้ย นึกว่าจะชิวๆที่ไหนได้ครับ ตึงเปรี้ย ไม่มีชิวให้เราเลย อ่าฮะ ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้นะ ไม่ธรรมดา ยอมให้มาก่อนตาหนึ่งเดี๋ยวตาหน้าเราเอาคืน ไอ้ยะ ก็ สอบแล้วนะสอบแล้วสอบแล้วไอ้ดูรวมๆแล้วรอบนี้คงจะไม่ตึงนะ ก็น่าจะตึงเฉพาะ Skywalker นะครับและ Lamborghini สองคันเนี้ย น่าจะตึงนะ ส่วนคันอื่นก็ไม่น่าจะตึงอ่ะ แต่ก็บอกได้ว่า เราอะตึงกลัว ไอ้ เราทำการอัพรถให้รถมันแรงขึ้นแล้วนะครับรถมันตึงกลัว อยู่แล้วแบบเห็นเว้ยเว้ยเว้ย มันเล่นยังไงไม่รู้ <laughs> เล่นมัวไว้เลย โอ้ย เอสไอโซ ตึงครับตึง โอ้ยเอสไอโซมันตึงว่ะ <laughs> อ๋อ โอ้ย พูดไม่ได้ เฮ้ย เล่นมั่วมาก <coughs> ไม่ได้เล่นรถไอ้สกายวอล์กเกอร์มานานเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรมั่ว นี่ที่สองอีกแล้ว ปามปามปาม ก็ยังผ่านครับก็ยังผ่านทุกคนดูนะ รถ Skywalker นะครับ meta เก่ากับ meta ใหม่นะฮะ กับ meta ไหนมันจะที่หนึ่งกันแน่ SXO กับ Skywalker กับ Skywalker เฮ้ย Swift Meteor ดิของเราเป็น Swift Meteor นี่ ลืมชื่อ ดูเบียดเข้าไป Skywalker อ้ายชน เฮ้ยจะแซง Skywalker ได้ไหมแซงได้ไหม แล้ว Skywalker Skywalker เล่นไหลมั่วไว้ก่อน <laughs> แม่งโคตรมั่ว โอ้ยโดนมันแซงอ่ะอุ้ยมันสะกิดอุ้ยมันสะกิดอุ้ยมันชนมันชน เฮ้ยมันชนเอ้ย เฮ้ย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  โอ้ยต่อบูทไม่ได้อ่ะ เฮ้ย มัน เรียบร้อยครับอีซิวอ่ะนะดูดิดูดิ นี่ มันชนเองนะครับมันใช้อีซิวกำลังหาง360องศานะบ้านี่แรงขึ้นมาแล้วมี RMGM มาด้วยนะครับ ใช้รถกูปองนะอยู่นู่นน่ะ แต่ไม่ใช่อยู่ไหน ไม่รู้ว่า RMGM อะไรนะนี่ แต่ของเรา VOG นะครับตึงกว่าเยอะเลย <laughs> ไม่เชื่อเราดูดิที่หนึ่งอ่ะ กับรถเมตาเก่าอ่ะ ไอ้ อย่างเปรี้ยวอะครับ ไอ้ วิชนโอ้ย RNGM ไปแล้วว่ะ เดี๋ยวเจอ VOG ซูดหรอก <laughs> เฮ้ย อะไรวันนี้ซูเปอร์วดินไม่ติดเว้ย อ้าวเรียบร้อยเลยโอ้โห โอ้โห ชนกระจายเลย เอาจริงแล้วนะเดี๋ยวจะแซงให้ดูที่หนึ่งเลย เดี๋ยวจะที่หนึ่งเลย เดี๋ยวจะที่หนึ่งเลยทุกคนดูนะ เดี๋ยวจัดที่หนึ่งเลย แปวตอบบนไม่ได้ ทำเทคนิคติดยากมากเลยเพราะ รถที่ <laughs> กดในตัวแล้วได้ CWW อ่ะ ไม่ทำเทคนิคยากติดยากมาก โอ้โหที่หนึ่งไม่ได้อ่ะโอ้โหเสียหน้าเลย เฮ้ยชนแม่งเลย แม่งประชดที่หนึ่งดิ ก็เป็นปกตินะครับในของรถ Swift Meteor กับ Skywalker นะถ้าเราได้ CWW มันก็จะ ทำพวกเทคนิค Super Overdrift Advanced อะไรพวกนี้ค่อนข้างยากนะ ชัน อยู่ โนวาไอวีแล้วนี่จบเป็นที่เรียบร้อยครับในของวันนี้นะฮะ ปะ แรงขึ้นอย่างเท่เป็นไงกันบ้างล่ะครับ หลังจากที่เราทำการเอาในของรถเก่าๆนะรถที่มันสามารถทำการอัพเวทหรือว่าอัพรถเพิ่มความเร็วเพิ่มความแรงเพิ่มได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะ ความแรงจากความรู้สึกก็คือเหมือนว่าจะดีขึ้นกว่าเดิม การเก็บ M Tank หรือว่าไนโตรเนี่ยก็ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็การเลี้ยวถือว่าเลี้ยวง่ายขึ้นนิดนึง แต่ก็ยังติดติดขัดเรื่องการทำเทคนิคต่างๆ over the super over the heavy brake อะไรประมาณนี้ก็ยัง ทำติดยากอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่อะไรอะไรล่ะ เราทำการกด CW กดในตัวมันก็ได้ CWW แล้วไอ้รถพวกเนี้ยมันก็จะทำเทคนิคติดค่อนข้างยาก แต่เราต้องใช้ระยะเวลานะ ในการเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะทำติด เราก็ ทำติดง่ายขึ้นเอง ก็คือ มันไม่ชินกับรถอะ อยู่ๆแล้วมาเล่นเนี่ยมันไม่ชินกับรถนะครับ มันก็เลยทำติดค่อนข้างยากในของรถ Swift Meteor นี้นะครับที่ผมเล่นเนาะ ก็ถือว่าแรงแล้วใช้ได้เอามาสู้กับรถเติมในสมัยปัจจุบันนี้ก็ได้เลยนะครับ ก็ดูจากที่ผมเล่นนะครับ ก็ถือว่าพลาดเยอะอยู่นะ ถ้าไม่พลาดนี่โอ้โหที่หนึ่งแน่นอนนะครับเลยวิ่งก็มั่วๆด้วยโอเค วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับ เดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าด้วยละกันบ๊ายบายครับ